สำหรับบทที่หนึ่งค่ะ เรื่องของการประเมินความพร้อมทรัพยากรการท่องเที่ยว บุคลากรและกิจกรรมในท้องถิ่นค่ะ ในการประเมินศักยภาพของแหล่งท่องเที่ยว เราจะมีองค์ประกอบอยู่ทั้งหมด หก ด้านค่ะ หนึ่ง ค่ะ สิ่งดึงดูดความสนใจ สอง ค่ะ การเข้าถึงแหล่งท่องเที่ยว สาม สิ่งอำนวยความสะดวก สี่ ที่พัก ห้า กิจกรรมต่างๆ และ หก ค่ะ การให้บริการของแหล่งท่องเที่ยว เราไปดูรายละเอียดของแต่ละหัวข้อกันเลยค่ะ ในส่วนของสิ่งดึงดูดความสนใจ สิ่งดึงดูดความสนใจอาจจะเป็นในเรื่องของสถานที่ ไม่ว่าจะเป็นสถานที่ที่มนุษย์สร้างขึ้น หรือสถานที่ที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ น้ำตก ภูเขา ทะเล หรือแม้แต่สถานที่ท่องเที่ยวที่เป็นทางวัฒนธรรมประวัติศาสตร์ แหล่งศิลปวัฒนธรรมต่างๆ รวมถึงแหล่งท่องเที่ยวที่สัมผัสวิถีชาวบ้าน ภูมิปัญญาท้องถิ่น แหล่งท่องเที่ยวพวกนี้ก็เป็นแหล่งท่องเที่ยวที่ดึงดูดความสนใจได้ทั้งนั้น อีกอันนึงค่ะ เหตุการณ์ต่างๆที่เราสร้างขึ้นเพื่อให้เกิดความประทับใจกับนักท่องเที่ยว ก็ถือเป็นสิ่งดึงดูดความสนใจให้กับนักท่องเที่ยวได้เช่นกันค่ะ ในส่วนของการเข้าถึงแหล่งท่องเที่ยว ก็นับว่าเป็นปัจจัยสำคัญอีกปัจจัยหนึ่งค่ะ ที่จะอำนวยความสะดวกให้นักท่องเที่ยวเข้าถึงแหล่งท่องเที่ยวนั้นได้อย่างสะดวกขึ้น แล้วลองมาดูว่าแหล่งท่องเที่ยวของเราค่ะ มีการเดินทาง มีถนนตัดผ่าน มีรถโดยสารประจำทาง หรือมีเรือนำเที่ยว หรืออุปกรณ์การท่องเที่ยวต่างๆ ที่ทำให้นักท่องเที่ยวสามารถเข้าถึงแหล่งท่องเที่ยวของเราได้ง่ายขนาดไหนกันค่ะ ประเด็นที่สามค่ะ สิ่งอำนวยความสะดวก การบริการนักท่องเที่ยว ที่จะทำให้นักท่องเที่ยวสามารถใช้บริการในการท่องเที่ยวของเราได้สะดวกขึ้น ไม่ว่าจะเป็นอาคารสิ่งปลูกสร้าง ที่จะรองรับกิจกรรมต่างๆ ที่ให้นักท่องเที่ยวมาดำเนินกิจการ หรือสิ่งอำนวยความสะดวกที่ช่วยให้การใช้ชีวิตของนักท่องเที่ยวสะดวกขึ้น ไม่ว่าจะเป็นห้องน้ำที่จอดรถ ทางลาดชันสำหรับผู้สูงอายุและผู้พิการ Wi-Fi และอีกประเด็นหนึ่งค่ะ ที่รวมถึงในเรื่องของการอำนวยความสะดวกก็คือร้านอาหารเครื่องดื่มที่ใช้ให้นักท่องเที่ยวสามารถพักได้ระหว่างการเดินทาง รวมถึงร้านขายของฝากของที่ระลึกที่ให้ติดไม้ติดมือกลับไปฝากคนที่บ้านด้วยค่ะ สำหรับที่พักก็เป็นอีกปัจจัยหนึ่งที่จะอำนวยความสะดวกให้กับนักท่องเที่ยวที่ต้องการพักค้างคืน เราต้องมาสำรวจดูว่าใกล้ๆแหล่งท่องเที่ยวของเรามีที่พักรองรับนักท่องเที่ยวหรือไม่ สำหรับที่พักอาจจะเป็นโรงแรม รีสอร์ท โฮมสเตย์ ซึ่งมีสิ่งอำนวยความสะดวกที่แตกต่างกัน ทำให้ราคาของที่พักนั้นแตกต่างกันไปด้วย แต่ที่สำคัญของที่พักก็คือที่พักนั้นจะต้องสะอาด สะดวก และปลอดภัย กิจกรรมต่างๆในการท่องเที่ยว ไม่ว่าจะเป็นกิจกรรมท่องเที่ยว กิจกรรมนันทนาการ ก็เป็นองค์ประกอบสำคัญในการท่องเที่ยวยุคใหม่ นักท่องเที่ยวไม่ได้ต้องการเพียงแค่เดินชมสถานที่ แต่นักท่องเที่ยวต้องการมีโอกาสในการร่วมทำกิจกรรมต่างๆ ของแหล่งท่องเที่ยวนั้นๆ ไม่ว่าจะเป็นการเดินป่า การล่องแก่ง การปีนหน้าผา การดำน้ำ หรือกิจกรรมทำอาหาร ทำขนม รวมถึงกิจกรรมต่างๆ ที่ทำร่วมกับคนในชุมชน เช่น การทำนา การเกี่ยวข้าว หรือการบายศรีสู่ขวัญ ก็นับเป็นอีกกิจกรรมหนึ่งที่น่าสนใจในยุคปัจจุบันค่ะ องค์ประกอบสุดท้ายค่ะ ที่จำเป็นสำหรับแหล่งท่องเที่ยวก็คือการให้บริการของแหล่งท่องเที่ยว การต้อนรับนักท่องเที่ยว ที่ทีมงานของท่องเที่ยวได้เตรียมการไว้ รวมถึงการให้ข้อมูลข่าวสารต่างๆ การมีนักเล่าเรื่องชุมชนหรือมัคคุเทศก์ท้องถิ่น รวมถึงวิธีการประสานงานความร่วมมือในการจัดกิจกรรมของชุมชน และปริมาณการต้อนรับนักท่องเที่ยวที่เหมาะสมที่ชุมชนจะต้องคิดและคำนวณไว้ค่ะ เพื่อไม่ให้การท่องเที่ยวนั้นแออัดจนเกินไปและเกิดอันตรายกับนักท่องเที่ยว ทั้งหมดนี้ค่ะ ก็เป็นการประเมินศักยภาพเบื้องต้นของการที่เราจะทำให้ชุมชนของเราหรือแหล่งท่องเที่ยวใกล้ๆของเรามาพัฒนาเป็นกิจกรรมการท่องเที่ยวได้ และเมื่อเราดำเนินกิจกรรมการท่องเที่ยวไปสักพักหนึ่งค่ะ เราต้องการให้ชุมชนของเราหรือธุรกิจของเราค่ะ ได้รับการรับรองมาตรฐานเรื่องของแหล่งท่องเที่ยว เราก็สามารถดำเนินตามการตามคู่มือของแหล่งท่องเที่ยวประเภทต่างๆได้ ทุกกิจการค่ะ สามารถไปดาวน์โหลดคู่มือที่เกี่ยวข้องกับประเภทของธุรกิจการท่องเที่ยวได้ค่ะ ทางเว็บไซต์ของท่องเที่ยวและกีฬาค่ะ นี่ก็เป็นบทที่หนึ่งค่ะ ทุกท่านเรียนรู้กันไปแล้ว อย่าลืมไปทำแบบทดสอบกันนะคะ